สิ่จังคือเจ้านี่ หยับมาใกล้ๆโลดมันจังเห็นกันเนี่ยอยู่ไกลมันบ่เห็นกันแล้วบัดนี้ เมื่อนี่หมอลำแต่ซาหมอลำลือมาในงานหยังขันบ่ตายก็บ่ได้เห็นหน้ากันพนาผู้หลังคนละวานยากหลายยากน้ำไม่ไงบัวร้องไม่ไงบัวเฮานี่ล่ะเราอดบ่ได้เราเป็นหยังเราใจขาดกะแมนเราตายกะแมนคือเราเสียชีวิตนี่กะแมนเราลูกเต้าผู้อยู่ก็คือทอดบุญคุณของพ่อของแม่ก็เลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นแม่หมอลำเอิ้นลูกหมอลำหลานหมอลำหลายเอ้ยมาซอยแม่แน่เด้อพะนาวาผู้ลังคนเพิ่นกะว่าดอกแต่ว่าบัดที่นี่ซามันสิสมซาคือบ่สมเสียงกะบ่ท่านรับรองโตเด้อแม่เด้อผู้ขึ้นก้อนหมู่กะบ่เอิ้นบ่ไกลในฐานะเป็นแม่เขาในเมื่อนี้จังกล่าวสวัสดีพี่น้องที่เคารพทั้งหลายเรียกฉันขออภัยกะแห่งการลำฟ้อนฉันได้มาลำย้อนบนเวทีฟ้อนแอวพี่น้องยืนเป็นแถวกระทั่งนางสาย ลายอยากฟังข่าวว่าโบลำก่อนตั้งแต่เสียจำฉันขอกราบประนมก่อนขอวิงวอนบรรทาคณะสงฆ์องค์เจ้าหลวงพ่อโมพ่อเฒ่าสามเณรน้อยนมตลอดสมพ่อเฒ่าผู้คุณล้นเกิดนั้นผู้เป็นพ่อแม่บ้านเขาวัดจำศีลแม่ยายดีแม่ยายดำผู้คนนี้คุณล้นเพิ่นเกิดโดนนั่นแล้วหลายปีจนแก่ผู้เป็นพ่อแม่บ้านหลานน้อยว่ากราบคุณพ่อกำนันผู้ยืนอยู่ทั้งผลผู้ปกครองท้องทีมพ่อผู้ใหญ่ก็ดีกับพ่อคู่ผู้หูอภัยให้ว่าแก่หลาน สารวัตรหมู่บ้านพ่อแพทย์พันตำบลประนมมือทุกคนกราบก่อนว่อนไหวกราบเจ้านายหัวหน้าบังคุ้มสันติลาชเพิ่นมีอำนาจกาละมาพี่ว่าซอยงานหน้าที่เพิ่นต่อต้านกำจัดทุกความรุ่งสุขปลุกหัวใจประชาชนซื่นบ้านเมืองบ้านนายทหารผู้เพิ่นมายามบ้านชมงานใดพี่ฉันขอสวัสดีขอให้พี่ให้อายได้ดาวแยงว่าใส่ข้อย่างไปใส่ไก่พ่อสาวสวยเป็นคูณเว้ากับไผก็ให้ได้เมียซ้อนกอดนอนประนมก่อนต่อท่านพ่ออาจารย์ศึกษาใหญ่ผู้คนซอยชาติไทยให้เจริญก้าวหน้าหลานน้อยว่าอ่านเรียนไหวให้เบิดให้เปลี่ยนไหวผู้ซอยให้เพิ่นมีเงินเดือนให้ได้เลื่อนตำแหน่งไหวทุกมุมทุกแห่งพ่อประหลัดผู้ช่วยอำเภอให้ว่าหงเฮียงไหวให้เบิดให้เกี้ยงเท่าแก่ใหญ่เงินไหลไหวอาติอมวยอึมซิมฮอดามานักศึกษามีความรู้มสามมสี่มหกเจ็ดแปดห้าสูงสั้นว่าไปเรียนขอโทษเด้อหมู่เพื่อนยาสะเป่าตีเตือนเดินห่วงมาดาสาวแม่ข้าว่าสนขนมกล้วยว่าหงกอง เมื่อนี้ได้มาพ่อบุญไงคนไหลลำอยู่บนเวทีขาดเขินหน้าไฟไห้ลำขึ้นไม่ข้อยังบ่ท่านหอนก่อนดีบ่ท่านคอยอยากบ่คอยละพี่น้องการลองว่าเลี้ยงลำยาสะเป้าปักปั๊มโปรดก่อนคุณขาอภัยฉันหลายๆผู้เที่ยวคนหลวงฉันยังบ่ท่านห่วงขันฝึกฝนกะไม่ ไม่ ลูกทั้งนี้ก็ฝึกมาใหม่ แม่นี่มันเฒ่าแล้วไม่แบบใดไม่แบบเฒ่าเฒ่าแต่ว่ามาเมื่อนี้การรับรองนอบ่ได้การรับรองนอบ่ได้ อภัยขานผู้ว่าก่อนผู้ฟังเด้อ โอ้ นอ ลันเด้อ คือบ่อีบ่แอะจักน้อยในแม่ครัว บ่เป็นตาฟังจักเม็ดติเดี๋ยวนี้ <laughs> รถนั่งซื้อลือหันข้างใส่ปิ่งปลาขับปานนั่นแท้โอ้ยกระสวดกระเสียดให้จักน้อยแหน่เสียงตบมือให้กำลังใจจังแม่นแน่เปียง <laughs> กะจังสั่นตัวเนาะเขาจะเอิ้นว่าคนฟังลำเป็นเพราะเมื่อนี้มาพ่อพี่พ่อน้องบ้านลิ้นฟ้าของเฮากับบ่สมสาสมเลือปานใดกะอย่าเป่าว่าเด้อแม่เด้อมันเฒ่า เฒ่าแล้วมาลำหาสแตกจังปฏิวัติล่ะ เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามาสันตัวขันเจ้าของเฒ่ากับเป้าล่ำเป้าลุงสันตัว นี่เราเปิดจังว่าเฒ่าซ้ำนี่บ่ท่านเฒ่าหลายขันว่าเจ้าของเฒ่ากับเศร้าล่ำบ่ท่านเศร้าแล้วขันมันมีเสียงยกกระตามใดที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นก็ไปคือเก่าเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าเฒ่าเฒ่านี่มันเป็นของธรรมดาแม่นบ่สังขาร หมอลำเฮียงบ่อยากเฒ่าเด้เนี่ยคันมันห้ามได้แต่ว่ามันห้ามบ่ได้เพราะว่าสังขารมันบ่แม่นของเฮาจักแนวของหมาเต็ปฏิวายอีกแล้วเนาะแม่ ของเฮาบ่แม่นของเฮาลูกกะบ่เทียงเวทนากะบ่เทียงสังขารกะบ่เทียงต้นไม่ใจตนเด็กซ้ำเป็นของวางว่าเป่าศูนย์พระองค์คิดหอดบุญบ่อนเพิ่นบำเพ็ญจังได้เขียนคนเฮาบ่เทียงตรงคงที่จังได้ว่าอาดิจังวัฏสังขาราอุปทาวายธรรมมีโนคนเฮานี่มันบ่เทียงเป็นหนอมมีปฐมมาไว้และปัจฉิมมาไว้ต่อไปก็เลยเฒ่าเพราะปัจฉิมมาไว้เขาสูญเสียสิ้นขาดอุปกิตตวานิโรธชันติคือผลเกิดเบื้องต้นท่ามกลางเล่าแปรผันผลที่สุดก็เลยดับเสียมเสียสูญสิ้นละพามูนินนอตัดให้ว่าสังขารของบ่แน่ ละพวกพ่อแม่เด้อพี่น้องพวกพ่อแม่เด้อพี่น้องคันฟังแล้ว แม่ ละจื้อเอา คัน ฟังแล้วแม่ละจื้อเอาผู้ฟังเยอะ เยี่ยมโอ้ย น้อยลันเด้